สวัสดีครับ เอฟ ซี ของร้านเขียวเจริญยนต์นะฮะ มาอัปเดตสินค้ายามเช้ากันนะฮะวันนี้พี่น้องนะครับ ร้านเขียวก็มีสินค้าดีๆมานำเสนอหลายรายการเลยพี่น้องนะครับ เมื่อวานก็ พา พ่อไปเที่ยวนะฮะวัดศรีเทพแล้วก็ วัดหลวงพ่อพัดนะครับก็กลับมาเย็นเลยนะครับ อย่างนี้ก็มีสินค้านะฮะมาลงเมื่อวันเสาร์นะครับ นะครับนี่เปิดหัวกันเลยครับ โครง เอฟ ซี ดี นะฮะตัวนี้สดๆเลยสวย ถือว่าสวยนะฮะสภาพแบบนี้นะครับหัวน็อตเนี่ยยังใสๆอยู่เลยครับยังเหลืองๆใสๆเนี่ย น้ำยาสนิมยังยังลงน้อยครับ ธงยังไม่ได้เปิดนะฮะนี่รอยพับ เดิมๆนะฮะ หรือจะเป็นสยามตัวนูนนะฮะนี่นี่นี่ นะครับ เอ่อตัวนูนตัวนี้น่าจะเป็นตัวเสื้อเหนียว นะฮะนี่ นี่นะครับ ไม่เอาล้อนะฮะหมื่นสามถ้าเอาล้อด้วยหมื่นสี่นะครับเนี่ยมันมีแง่งเหมือนกันแง่งรับ เขาเรียกมันก็จะเป็นตัวเสื้อเหนียวตัวแรกๆนะฮะ เราจะเป็นตัว เอฟ ซี ดี ตัวนี้นะฮะ นี่นะครับมีแง่งรับเหมือนกันพี่น้องนะฮะข้อมูลดีๆมานำเสนอ ให้กับพวกเรานะครับ เผื่อเผื่อใครจะไปดูโอ้ เอฟ ซี ดี ราคาแพง เอฟ ซี ดี หมื่นหกพัน นะฮะ เผื่อใครต้องการอยากประหยัดก็ มาเล่นตัวนี้ก็ได้นะฮะช่างเขียวแนะนำเลย นะครับ แล้วก็ มีสองตัวโน่นตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ราคาเดียวกันครับพี่น้องนะครับแล้วก็ เป็นโครงกระทิงเหล็กนะฮะหรือจะเป็นกระทิงแดงตัวนี้กระทิงแดงซุปเปอร์หางขาวนะฮะ นะครับตัวนี้ตัวละหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ท่านใดสนุกสนใจก็มาเลือกชมดูได้นะครับ หมื่นสองพันห้าร้อยแล้วก็ อ่า โครงสยามพัฒน์นะฮะ นี่ สยามพัฒน์ นะพี่น้อง สยามพัฒน์ สยาม เอฟ ซี ดี นะครับ แล้วก็ รถเกี่ยวข้าวนะฮะเดินตามนะฮะตัวนี้อยู่ที่ รถเกี่ยวข้าวตัวนี้ก็อยู่ที่ หมื่นสามนะครับ แล้วก็จะเป็นโครง เอฟ ซี ดี อีกแล้วนี่ เอฟ ซี ดี รู้สึกน่าจะมีสี่โครงนะฮะตอนนี้พี่น้องสี่โครงโครง เอฟ ซี ดี นะครับ โครง เอฟ ซี ดี มีสี่โครง แล้วก็ โครงนกนะฮะนี่นก เค สิบเอ็ด นะฮะตัวนี้หมื่นพันพี่น้องนะ ใครท่านใดสนใจมันเอาได้ไปได้เลยนะครับหมื่นพันขายกันไม่แพง แล้วก็โครงดึงน้ำราคาสี่ห้าพันนะฮะ นะครับห้าพันหกพันมีมาเลือกได้พี่น้องครับ เราขายกันไม่แพงนะฮะ อ่าบิ๊กจิ๋ว บิ๊กจิ๋วมาลงใหม่ก็หลายตัวนะครับพี่น้อง บิ๊กจิ๋วลงใหม่หลายตัว หรือจะเป็นสยามพัฒน์นะครับ สยามพัฒน์หรือจะเป็นสยามที่เราบิ้วใหม่ สยามพัดอยู่ที่สองหมื่น หรือจะเป็นสยามแบบเนี้ยที่เราบิ้วใหม่อย่างเงี้ยฮะหมื่นเจ็ดนะฮะแมวล้อ เหลือหมื่นหกตัดไปเลยตัวละพันนะพี่น้องคุยกันง่ายๆเลยอ่าตัดไปตัวละพัน นะครับ โอ้โหเยอะมากครับ ตัวนี้สินค้าเยอะเยอะ อ่าลุงเพชรนะครับหมื่นสองนะครับพี่น้องเนี่ยสวยๆเลย หรือจะเป็นสยามพัดนะครับตัวละสองหมื่นแมวล้อเหลือหมื่นเก้านะครับพี่น้อง ท่านใดสนใจก็มาเลือกชมได้เครื่องก็เยอะแยะมากมายนะฮะ มีสองฝั่งเลยฝั่งนี้อีก
ให้แม็กขับไปดูเมื่อกี้
ที เอฟ ร้อยหกสิบ แล้วก็นี่ ที เอฟ ร้อยหกสิบนะฮะ เครื่องเก้าห้าก็มี มีหลายราคานะฮะหมื่นหน่อยๆนะครับ หมื่นนิดๆหรือจะเป็น แซด ที ร้อยห้าสิบห้านะฮะ สามหมื่นสี่พี่น้อง แต่ย้ำไว้นะฮะเครื่องเปิดแล้ว หรือจะเป็น แซด ที ร้อยสี่สิบนะฮะ ราคาสามหมื่นสาม แต่เครื่องเปิดแล้วนะฮะ ถ้าท่านใดจะจะเอาเครื่องไม่ได้เปิดไม่ต้องมานะครับ บอกไว้ก่อนเลย หรือจะเป็น อาร์ ที ร้อยสิบพัดเนี่ยตัวนี้ยังไม่ได้แกะเลย แห้งๆนะฮะ สองหมื่นกว่าบาทพี่น้อง หรือจะเป็นร้อยนี่ฮะ อาร์ ที ร้อย อาร์ ที ร้อยหลายตัวเลยพี่น้อง เครื่องก็ไม่ใช่มีแค่นี้นะฮะโอ้โหเยอะแยะหมด ทะลุหลังร้านเลย รถจะไม่มีที่จอดอยู่แล้ว นี่นะฮะ นี่ก็อีกหนึ่งกองนะฮะ นะครับ เยอะมากเลย ท่านใด ท่านใดสนอกสนใจก็ นะครับ มาเลือกชมได้นะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องอะไรใหม่อะไรเก่ามีครบชุดแล้วก็ แล้ว แล้วก็ ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ